ระบบเรียกคนไข้เข้ารับการตรวจในห้องแพทย์ ระบบจะประกอบไปด้วยอุปกรณ์สองส่วน แผงสวิตช์ใช้ติดตั้งที่โต๊ะนายแพทย์ โคมไฟใช้ติดตั้งที่หน้าห้องแพทย์ที่ต้องการตรวจ หลักการทำงาน เมื่อแพทย์ต้องการตรวจ จะกดปุ่มเรียกคนไข้คือปุ่มไม่ว่าง ไฟจะแดง แปลว่าห้องนี้กำลังตรวจคนไข้อยู่ แต่เมื่อต้องการเรียกคนไข้คนถัดไป แพทย์จะกดห้องว่าง ไฟสัญญาณจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวพร้อมกับมีเสียงเตือน ดังปี๊ด ถ้ากดอีกหนึ่งครั้ง ก็เป็นการเรียก ทำให้เจ้าหน้าที่สามารถจัดคนไข้เข้ารับการตรวจได้สะดวก